สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำผีโมโม่นะคะทุกคนก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้เอ่อถ้าอยากจะรู้ว่าทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าผีโมโม่เราจะใช้เป็นตัวละครผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนก็คือเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรพวกนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เข้าเกมเลย เอ๊ะอย่าเพิ่งเข้าเกมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อกันก่อน อ่ะ ให้เรานี่เล่นเป็นตัวละครของผู้หญิงนะคะ หลังจากนั้นให้เป็นใส่ชุดว่ายน้ำนะคะทุกคน ก็ชุดว่ายน้ำอันไหนเอ่ยแป๊บนึงนะคะ เป็นชุดอันนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ปรับให้เป็นสีอันนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยทั้งข้างในและข้างนอกก็เป็นสีเนื้อแบบนี้นะทุกคน นะคะ เป็นสีเนื้อแบบนี้เลย ให้เหมือนแบบไม่ได้ใส่เสื้อค่ะ ส่วนทรงผมนะคะ ให้ปล่อยเป็นแบบนี้นะคะ ปล่อยแบบว่าปล่อยผมแล้วก็วางไว้ข้างหลังอะค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะใส่เป็นแว่นแบบนี้นะคะ เป็นแบบลูกตาออกมาข้างนอกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่แมสนะคะ ทุกคน แล้วก็ปรับให้เป็นสีดำเลยค่ะ อันแรกนะคะ สีดำอันแรก หลังจากนั้นก็เข้าเกมกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสอนเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือสอนเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราเข้าเกมมานะคะ กดเมนูเลยค่ะ อย่างแรกนะ เดี๋ยวเราจะมาปรับแมสกันก่อนเลยว่าทำให้แมสเนี่ยเป็นรูปยิ้มยังไง แบบว่าทำให้แบบว่ายิ้มปากฉีกอะค่ะทุกคน ให้มันแบบน่ากลัวนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาสอนทำกันเลย เอ่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อน ทุกคนก็พยายามที่จะกดปรับแต่งให้มันเป็นรูปยิ้มได้นะคะ ทุกคนแบบว่าให้มันเล็กๆ แล้วก็ยิ้มได้ค่ะทุกคน อ่า กดยังไงอะ เอากดยังไงก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะว่ากดยังไง ตอนนี้เราเริ่มกดมั่วตัวแล้วค่ะทุกคน คือแบบทุกคนก็ทำยังไงก็ได้นะ ให้มันเป็นแบบเอาแมสสีดำๆเนี่ยให้เป็นรูปยิ้มแบบว่ายิ้มแบบปากกว้างๆแบบปากฉีกๆไปเลยอะทุกคน แป๊บนึงนะทำการปรับก่อน เออ ทำไงอะ อ่า แล้วก็ ยังไงต่อเออ ยังไงต่อดี อืม เราก็ทำการปรับแมสไปเรื่อยๆนะคะ เอาจนกว่ามันจะได้นะคะทุกคน ถ้าเรากดมั่วกดอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าเราว่าต้องไปทำแมสใหม่ละ มันเบี้ยวไปหมดเลยอะ ขั้นตอนการทำแมสใหม่นะคะ ก็คือเข้าไปในห้องแล้วก็เปลี่ยนแมสนะคะ ให้เป็นแบบ อ่ะกดแมสซ้ำอีกรอบนึงเห็นไหม ก็จะกลายเป็นแมสเหมือนเดิม แต่ว่าเราต้องทำการปรับสีให้เป็นสีดำนะคะ ก็ข้างบนเลยตรงนี้ เอากดอะไรอีกอะ ปรับสีแมสก็ปรับตรงนี้นะคะ พอปรับสีแมสเสร็จก็มาทำการปรับให้เหมือนเดิมเลย ก็คือทำให้เป็นรูป แบบว่าเป็นรูปแบบว่าเรากำลังยิ้มแบบว่าปากฉีกอะค่ะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้นะว่าแบบผีโมโม่เนี่ยจะเป็นแบบว่า ตัวก็คล้ายๆไก่ไหม ถ้าเราคิด ถ้าเราคิดนะก็จะคล้ายๆไก่อะทุกคน แต่ว่าปากของมันก็จะฉีกๆหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนเส้นผมเนี่ย ผมยาวแบบนี้เลยเหมือนคนเลยนะคะทุกคน แล้วก็เส้นผมเหมือนเราเลยนะ เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ผมยาวนะคะ โอเคอะ ยังไงต่อ เอาแมสหายทุกคน <laughs> แมสหายไปเลยอะทำไงดี แป๊บ คือเนี่ยแมสอยู่นี่ โอ้โห กลับด้าน ก็ทำการกลับด้านแล้วก็ให้มันแบบว่าเขาเรียกไงนะ แบบให้มันเป็นรูปยิ้มอะคือเราพูดซ้ำหลายรอบมากนะว่าให้มันเป็นรูปยิ้ม รูปยิ้ม รูปยิ้มแบบนี้คือเราพูดซ้ำหลายรอบมาก อ่ะ คือเราก็แบบอันนี้ไงกลัวว่าทุกคนจะลืมไงว่ามันทำไง แต่คือว่าน่าจะไม่ลืมนะ <laughs> ทำรอบเดียวก็พูดรอบเดียวก็คือจำได้เลยว่าต้องทำยังไง โอเค มันใกล้จะเป็นรูปยิ้มละ ถ้าเราทำเหมือนหรือไม่เหมือนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราแบบเราไปหาแกะมานะคะ ขอโทษค่ะ มันมีการแจ้งเตือนนิดนึง แล้วก็ปรับแมสนะคะทุกคน คือเราปรับมานานแล้วมันไม่ได้เลย เพราะมันมีผิดผิดเบี้ยวเบี้ยว มันไม่ตรงบ้าง เบี้ยวบ้าง เห็นไหม เบี้ยวมาข้างหน้าเลย <laughs> แล้วก็ทำให้เป็นรูปยิ้มนะคะทุกคน ทำ ทำไงก็ได้ให้มันเหมือนรูปยิ้มมากที่สุดอะค่ะ แบบนี้ก็ได้อยู่นะ แบบนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่คืออะไร ได้อยู่คือไม่ได้ <laughs> มันได้นะคะทุกคนอะ แล้วแต่เลยว่าจะให้เป็นรอยยิ้มแบบไหนก็ เราจะเป็นรอยยิ้มแบบว่าปากฉีกไง โอเค ก็แบบ อ่ะ เราจะพูดอะไรดีอะ ฮะ คือเรานั่งปรับแมสมาเนี่ย คือแบบทั้งคลิปใช่ไหม จะมีอยู่หนึ่งนาทีที่เราสอนทำเสื้อผ้าแว่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มีหนึ่งนาที ส่วนอีก เอ่อ ส่วนอีกสี่ห้าหกนาทีก็จะเป็นแบบนั่งปรับแมสค่ะ คือทั้งคลิปนี้คือจะได้แค่ปรับแมสไม่ได้นะ ปรับแมสนี่คือกินเวลามาก เป็นอะไรที่กินเวลาจริงๆ แบบกินเวลามากๆเลยอะ <laughs> เพราะมันทำยากนิดนึงนะ ทุกคนก็ทนดูเราทำไปก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าทุกคนดูคลิปตั้งแต่แรกยันจบมันจะได้ละเอียดนะคะ แล้วทุกคนก็จะได้จำแล้วนำไปใช้นะคะ ทุกคน แล้วมันก็จะได้ผลออกมาก็ดีนะคะ โอเค เห็นไหมนี่เราก็จะได้เป็นแบบยิ้มแบบนี้ ถึงแม้มันจะดูแปลกๆหน่อยก็ อ่า ก็ตามนั้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำสร้างพรมขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ หลังจากนั้นก็กดนั่งไปเลย แล้วก็กดพรมนะคะทุกคน หลังจากนั้นกดคูณห้าแล้วก็กดให้มันเล็กค่ะ แล้วก็เอาคูณห้าออก แล้วก็กดให้มันเล็กแบบนี้เลย ให้มันได้ตัวจิ๋วเท่านี้นะ แล้วก็กดมาที่อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย กดคำว่า อ ค่ะ ติ๊กถูกคำว่า อ แล้วก็กดให้หัวมันใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าใหญ่แค่ครึ่งท่อนนะคะ ทุกคนแบบว่าท่อนเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นแค่ขานะคะ แล้วขามันก็จะเล็กมาก ส่วนท่อนบนเนี่ยจะเป็นแบบตั้งแต่สะดือถึงหัวก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยแบบ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราลุกออกจากพรมเลยค่ะ ทุกคนอยากจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะปรับให้เหลือเท่านี้ก็พอละ โอเค พอเราปรับให้มันเหลือเท่านี้เสร็จนะคะ ทุกคน อ่ะ อ่ะกดออกก่อน แป๊บ กดออกยังไง ให้เราเนี่ยขึ้นไปข้างบนเลยนะ ถ้าทุกคนแบบรู้สึกว่ารำคาญ jetpack เครื่องบินตรงเนี้ยที่มันติดมากับตัว ให้เรากดออกแบบนี้นะคะ ทุกคน กดมาที่อันที่สองตรงนี้เลย แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเราเลือกท่าก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอา jetpack ออกนะคะ คือเลือกท่าเป็นแบบ เอาเป็นแบบว่าเอาท่าที่มันแบบน่าเกลียดอะค่ะ แบบเหมือนเรากำลัง อ่านี่ท่านี้ก็ได้มะ ท่าอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบว่ากำลังเลื้อยมาแล้วก็แบบจะกินอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ กดตรงนี้แล้ว jetpack มันจะออกได้นะทุกคน เห็นไหมอ่ะท่าแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็กดตรงลบตรงนี้ค่ะ อ่ะยังไม่ใช่ยังเพิ่งนะยังไม่ใช่ เลือกท่าจนกว่าเราจะพอใจนะคะ แบบเอาเป็นท่าที่แบบว่าเราคิดว่ามันน่ากลัวที่สุดอะค่ะ พอเราได้ท่าแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆกดให้มัน slow motion นะคะ แล้วมันก็จะหยุดไปเองเลย แบบ อย่างเช่นทุกคนอยากจะได้ท่า อย่างอย่างเช่นทุกคนอยากจะได้ท่านี้นะ ก็กดตรงนี้ค่ะ กดตัวลบ อ่ะ เอาอะไรอีกเนี่ย คือเรากดอะไรอีก อ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกท่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อย่างเช่นทุกคนอยากจะได้เป็นท่า ท่าไหนดีอ่ะ คือเราเลือกไม่ได้เลยอ่ะ คือแต่ละท่ามันก็ได้ มันได้อยู่หมดเลยนะ อ่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เอาเป็นท่า เอาเป็นท่าไหนดี เอาท่านี้ก็แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกดให้มันเนี่ย อันนี้ลงมานิดหน่อย กดลบตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะช้าๆ และพอมันได้จังหวะ เราก็กดตรงนี้เลยให้มันเป็นเลขศูนย์ แล้วมันก็จะหยุดแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ให้เราเนี่ยล่องลอยหาแบบ มันก็แบบเป็นผีโมโม่ได้อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็คลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ